สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบ ชาติครองโลก เศรษฐกิจใหญ่คุมความมั่งคั่งของโลก แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่แต่ละราย ล้วนแต่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลก ด้วยมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี ของ สิบ ชาติเศรษฐกิจขนาดใหญ่สุดของโลกนั้น คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า จี ดี พี ของโลก เรามาดูกันเลยครับว่าจะมีประเทศไหนบ้าง สหรัฐอเมริกา สหรัฐครองตำแหน่งประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดของโลกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบสี่ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เศรษฐกิจสหรัฐมีมูลค่ากว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์ และคาดว่าจะขยายตัวถึง ยี่สิบสองจุดสามสอง ล้านล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เศรษฐกิจสหรัฐคิดเป็นสัดส่วนราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตผลโลก และยังคงมีขนาดใหญ่กว่าจีนอย่างมาก โดยภาคบริการที่พัฒนาไปอย่างมาก และเทคโนโลยีที่ซับซ้อน คิดเป็นสัดส่วนราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตเศรษฐกิจในประเทศทั้งหมด ส่งผลให้บริษัทขนาดใหญ่สุด และบริษัทที่มีบทบาทสำคัญบนเวทีโลก ในด้านการนำเสนอบริการต่างๆ ทั้งค้าปลีกเทคโนโลยี การเงินและดูแลสุขภาพ มักจะมาจากแดนอเมริกันทั้งสิ้น จีน ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจจีนขยายตัวอย่างเฟื่องฟูมาก หลังจากการทลายกำแพงต่างๆของเศรษฐกิจแบบปิด และพัฒนาจนกลายมาเป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกของโลก จีนมักถูกเรียกขานว่าโรงงานโลก เนื่องจากเป็นฐานการผลิตและการส่งออกขนาดมหึมา แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ภาคบริการเริ่มมีบทบาทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และการผลิตที่ช่วยสร้าง จี ดี พี ลดลงมากพอสมควรเมื่อจีนเริ่มปฏิรูปตลาดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจของยักษ์ใหญ่เอเชียรายนี้ก็อัตราการเติบโตโดยเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และแม้ว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของจีนจะมีอัตราการเติบโตชะลอตัวลง แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ โดยเมื่อปีที่แล้วจีนมีมูลค่า จี ดี พี อยู่ที่ เก้าจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลก โดยมูลค่า จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ โดยในช่วงทศวรรษ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตรวดเร็วมาก วิกฤตการเงินปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นสั่นคลอนอย่างหนัก และทำให้เกิดช่วงเวลาอันท้าทายสำหรับเศรษฐกิจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยวิกฤตการเงินโลกทำให้ภาวะถดถอยตามมาด้วย ความต้องการในประเทศที่อ่อนแอ และหนี้สาธารณะก้อนโต เมื่อเศรษฐกิจเริ่มที่จะฟื้นตัว ญี่ปุ่นก็ต้องรับมือกับการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจ ในเวลาต่อมาเมื่อสามารถจัดการกับภาวะเงินฝืดที่เกาะติดประเทศมาเป็นเวลานานได้แล้ว แต่การขยายตัวทางเศรษฐกิจก็ยังหยุดนิ่ง เยอรมนี นอกจากจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้ว เศรษฐกิจเยอรมนียังแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้ด้วย โดยในระดับโลกนั้น เยอรมนีมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดเป็นอันดับที่สี่ ในแง่ของ จี ดี พี ที่ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ เยอรมนีพึ่งพาการส่งออกสินค้าทุนเป็นหลัก และต้องประสบกับภาวะถดถอยในการส่งออกหลังวิกฤตการเงินโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวเพียง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามลำดับ ในความพยายามที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการผลิตในสถานการณ์โลกยุคปัจจุบันนี้ เยอรมนีได้ประกาศนโยบายอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ การริเริ่มเชิงกลยุทธ์เพื่อสร้างประเทศให้เป็นผู้นำตลาด และเป็นผู้จัดหาบริการโซลูชันการผลิตขั้นสูง อินเดีย อินเดียเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดล้านล้านดอลลาร์ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อินเดียแซงหน้าสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศส ก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า ของโลก ด้วยมูลค่า จี ดี พี ที่ สองจุดเก้าสี่ ล้านล้าน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เศรษฐกิจอินเดียมีมูลค่าเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด ล้านดอลลาร์ อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลก โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภาคการผลิตและบริการขยายตัวอย่างแข็งแกร่งจนปัจจุบัน อินเดียกลายเป็นประเทศที่มีธุรกิจบริการเติบโตเร็วที่สุดในโลก คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจประเทศ และคิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานทั่วประเทศ จุดแข็งของเศรษฐกิจอินเดียอยู่ที่การพึ่งพาการส่งออกอย่างจำกัด อัตราออมเงินในประเทศสูง และชนชั้นกลางที่กำลังขยายตัวมากขึ้น สหราชอาณาจักร มูลค่า จี ดี พี อยู่ที่ สองจุดแปดสาม ล้านล้านดอลลาร์ ทำให้สหราชอาณาจักรมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ หก ของโลก ซึ่งแม้เศรษฐกิจจะแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละไตรมาส มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึง สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรก็ลดลงอย่างต่อเนื่องถึง ห้า ไตรมาสติดต่อกัน และต้องใช้เวลานานถึง ห้า ปี กว่าที่จะฟื้นตัวขึ้นอยู่ในระดับก่อนหน้า ที่จะเจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรขับเคลื่อนโดยภาคบริการเป็นหลัก คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่ภาคผลิตเป็นตัวขับเคลื่อนรองลงมา ตามด้วยภาคการเกษตร ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสประเทศที่มีผู้เดินทางไปเยือนมากที่สุดในโลก มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามของยุโรป และใหญ่สุดเป็นอันดับที่เจ็ดของโลก โดยมูลค่า จี ดี พี อยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด ล้านล้านดอลลาร์ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของฝรั่งเศสชะลอการเติบโตลงมา ผลจากอัตราการว่างงานที่พุ่งสูงขึ้น กดดันให้รัฐบาลต้องจัดหามาตรการต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นอกจากการท่องเที่ยวที่เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญอย่างมากสำหรับเศรษฐกิจฝรั่งเศสแล้ว ฝรั่งเศสยังเป็นผู้นำในการเกษตร มีพื้นที่เพาะปลูกโดยรวมคิดเป็นหนึ่งในสามของพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดในยุโรป และเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรรายใหญ่ที่สุดอันดับที่สองของโลก รองจากสหรัฐ ภาคการผลิตก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจประเทศ ครอบคลุมถึงอุตสาหกรรมเคมี รถยนต์ และกลาโหม อิตาลี ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดเป็นอันดับที่แปดของโลก ด้วยมูลค่า จี ดี พี ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ โดยในช่วงไม่กี่ปีนี้เอง อิตาลีต้องเผชิญกับความวุ่นวายอย่างหนักทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจ อัตราว่างงานยังทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยตัวเลขสองหลัก ขณะที่หนี้สาธารณะก็ยังทรงตัวในระดับสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อย่างไรก็ดีการส่งออกและการลงทุนทางธุรกิจยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนหลักที่ทำให้เกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจขึ้นมา บราซิล บราซิลเป็นประเทศที่มีประชากรมากสุด และมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดของลาตินอเมริกา และด้วยมูลค่า จี ดี พี ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ทำให้บราซิลมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดเป็นอันดับที่เก้าของโลก ก่อนที่จะเกิดวิกฤตการเงินโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น เศรษฐกิจบราซิลขยายตัวในระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาอย่างต่อเนื่อง และหลังจากหดตัวไปในระยะสั้นๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เศรษฐกิจบราซิลก็ฟื้นขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยการเติบโตที่สูงเป็นประวัติการณ์ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กระนั้นก็ตาม ปัญหาภายในประเทศอย่างการคอร์รัปชัน และภาวะไร้เสถียรภาพการเมือง ที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมด้านการลงทุน และการทำธุรกิจ ยังคงสร้างแรงกดดันต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นอยู่ แคนาดา แคนาดาแซงหน้ารัสเซียขึ้นมาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับที่ สิบ ของโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีมูลค่า จี ดี พี ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ และคาดว่าจะขยายตัวถึง สองจุดหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แคนาดาประสบความสำเร็จในการควบคุมอัตราการว่างงาน ที่มีแนวโน้มจะลดลงไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งภาคบริการถือเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ แต่ภาคการผลิตก็เป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศ และมีความสำคัญต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจในอนาคต ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ สิบ ชาติเศรษฐกิจครองโลก คุมความมั่งคั่งของโลกที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ฝากติดตามคลิปแนวนี้ของทางช่องในคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ